สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียงเรื่อง แม่เลี้ยงแสนดีที่หนึ่ง บทที่ห้าสิบมุมมองใหม่ เนื่องจากการวาดภาพต้องใช้เวลาฮ่องเต้กับไทเฮานั่งรอนานอาจจะเบื่อหน่ายเจ้าหน้าที่ที่เตรียมงานจึงเชิญพระองค์ กับบรรดาคนที่มาร่วมงานไปยังห้องรับรองที่อยู่อีกห้อง ที่มีการแสดงและของว่างให้รับประทาน เพื่อเป็นการไม่รบกวนสมาธิของตัวแทนแต่ละแคว้น เมื่อครบกำหนดเวลาตัวแทนแต่ละคนก็ทยอยวางมือที่ถือพู่กันเก็บอุปกรณ์ที่ใช้จนหมดแล้วรอจนกระทั่งสีแห้งจึงได้ยื่นส่งให้เจ้าหน้าที่นำไปใส่กรอบเพื่อถวายให้กับองค์ฮ่องเต้ทีละคน เจ้าอิงวาใช้แท่งถ่านเก็บรายละเอียดจนเรียบร้อยแล้วก็ส่งให้เจ้าหน้าที่เช่นเดียวกัน หลังจากที่เก็บอุปกรณ์ทุกคนแล้ว ตัวแทนแต่ละคนก็กลับไปยังที่นั่งของตัวเอง รออธิบายภาพวาดที่ตัวเองวาดเมื่อสักครู่หลังจากฮ่องเต้กลับมาอีกครั้ง ฮ่องเต้เสด็จเสียงขานของขันทีประจำตำหนักดังขึ้น จากนั้นราชนิกุลกับเชื้อพระวงศ์ไคแคว้นอื่น เดินนำคนที่มาร่วมงานก็ทยอยเดินกลับมายังห้องโถงจัดงานอีกครั้ง ภาพวาดเจ็ดภาพที่ยกขึ้นถวายแด่องค์ฮ่องเต้ ภาพแรกที่ถูกกางออกมาให้เห็นคือภาพของใครและมีความหมายว่าอย่างไร ราชคอนกงยี่ลุกขึ้นยื่นแจงรายละเอียดขั้นตอนให้กับตัวแทนทราบอีกครั้ง หลังจากนี้ขอให้ทุกท่านบอกเหตุผลและคำอธิบายในภาพวาดของพวกท่านให้ฝ่าบาทกับทุกคนที่อยู่ที่นี่ทีละคน เริ่มจากภาพวาดชิ้นแรกภาพวาดตัวแทนจากแคว้นสุยปรมาจารย์ฮันกู ภาพของฮันกูถูกยกออกมาแสดงต่อหน้าทุกคน ฮ่องเต้เต้น้อยดูจะสนใจเป็นพิเศษ เพราะพระองค์อยากรู้ว่าในสายตาของพวกเขามองว่าฮ่องเต้ที่ดีต้องเป็นอย่างไร วิธีการวาดรูปขนาดคนโบราณทำเอาเจ้าอิงวาถึงกับทึ่ง พวกเขาใช้เพียงพู่กันวาดกับหมึกสีดำ ถึงแม้ในแง่เทคนิคจะไม่เท่ากับในยุคปัจจุบันแต่เทียบกันแล้วพวกเขาก็มีความสามารถไม่น้อย ภาพวาดแรกเป็นภูเขาสูงตระหง่านรายล้อมไปด้วยพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์ มีภาพชาวบ้านหลายคนอยู่ในภาพแสดงถึงอาชีพแตกต่างกันไป เหมือนภาพวาดที่เคยเห็นในพิพิธภัณฑ์โบราณไม่มีผิดฮันกูใช้วิธีลงพู่กันให้เป็นหมอกควันไล่จนเกิดภาพ การวาดลายเส้นเน้นให้ดูอ่อนช้อย ตัวแทนแคว้นสุยบอกได้หรือไม่ว่า ภาพนี้หมายถึงอะไร ฮันกูก้าวเดินออกมาอย่างสง่าผ่าเผย หากไม่นับเจ้าอิงวากับถังเย่เหลียงเขานับว่าเป็นจิตรกรที่อายุน้อยที่สุดก็ว่าได้ กราบทูลฝ่าบาทภาพภูเขาที่สูงชันที่กระหม่อมวาดนั้นหมายถึง ความเข้มแข็งและความแข็งแกร่งของฮ่องเต้ ที่ปกป้องประชาชนในแคว้นในมีความสุข ต้นไม้ที่อยู่รอบภูเขาหมายถึงความสงบร่มเย็นที่ฝ่าบาทมีให้กับประชาชน พะยะค่ะ ฮ่องเต้น้อยแย้มพระโอษฐ์มองไม่ออกว่าทรงพอพระทัยหรือไม่ มองภาพตรงหน้าอย่างละเอียดอีกครั้งแล้วก็ยกมือทำสัญญาณเป็นเชิงว่าให้แสดงภาพถัดไป ภาพวาดที่สองเป็นของตัวแทนแคว้นหยวน ปรมาจารย์กู้โยโว่เผิงเชิญ ชายชราที่อายุมากที่สุดถูกขันทีช่วยพยุงออกมานั่งด้านหน้าที่ประทับ เจ้าหน้าที่ก็แสดงผลงานวาดภาพของเขาให้ทุกคนได้เห็น ภาพมังกรลอยอยู่บนผิวน้ำงดงามจนได้ยินเสียงฮือฮาจากคนที่อยู่ในงาน ขนาดเจ้าอิงวายังอดชื่นชมไม่ได้ เขาน่าจะใช่พู่กันขนาดเล็กวาดไม่เพียงเท่านั้นน้ำหนักมือที่ลงยังสม่ำเสมอไม่เช่นนั้นคงไม่เนียนขนาดนี้ กราบทูลฝ่าบาทฮ่องเต้ทุกพระองค์ล้วนแต่กำเนิดจากฟ้า เป็นที่เคารพบูชาของทุกคนพระองค์เปรียบเสมือนเป็นโอรสสวรรค์เป็นมังกรที่ควรเคารพยกย่อง มังกรพ่นน้ำหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรที่ทรงมอบให้กับประชาชนพะยะค่ะครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งที่ไม่ได้มีคำถามจากฮ่องเต้น้อยเพิ่มเติม ราชครูกงยี่รอจนกระทั่งกูโยโว่เผิงกลับไปนั่งที่เพื่อรอประกาศลำดับถัดไป ลำดับต่อไปลำดับที่สามตัวแทนแคว้นซาง ปรมาจารย์ป๋อผิงหนานเชิญ ภาพวาดของป๋อผิงหนานคล้ายกับของปรมาจารย์กู้โยโว่เผิง ที่เป็นภาพมังกรแต่ถูกวาดออกมาในรูปแบบแตกต่างกันภาพวาดนี้มังกรจะมีลักษณะที่ดุดัน สง่างามในการลงเกล็ดมังกรถูกบรรจงวาดพร้อมกับลงสีเหลืองทองอร่ามตา การลงสีมีหนักเบาเพิ่มมิติให้เห็น นี่เป็นครั้งแรกที่เจ้าอิงวาเห็นคนใช้สีอื่นนอกจากสีดำ หากว่าไม่เห็นภาพของเจ้าอิงวามาก่อน ภาพวาดของป๋อผิงหนานคงเป็นหัวข้อที่ทุกคนพูดถึงเป็นแน่กราบทูลฝ่าบาทฮ่องเต้ในสายตาของกระหม่อมเป็นดังมังกรที่เด็ดเดี่ยวและกล้าหาญเหมือนดังมังกรในตำนาน สูงส่งและน่ายกย่องกว่าผู้ใดพะยะค่ะ ฮ่องเต้น้อยพยักหน้ามองภาพนั้นไม่วางตา หลายคนก็พอจะรู้ว่าภาพนี้คงถูกพระทัยฝ่าบาทแล้วกระมัง ลำดับถัดไปลำดับที่สี่เป็นตัวแทนจากแคว้นฉี ปรมาจารย์หลู่ต้วนยอวี่เชิญภาพวาดของหลู่ต้วนยอวี่เป็นภาพเหมือนการจำลองเหตุการณ์ในแคว้นหมิง ที่ชาวบ้านต่างใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุข ลายเส้นเน้นเป็นอ่อนช้อยไม่ได้เน้นความสมจริงเป็นแบบที่คนในยุคนี้วาด วิธีการถ่ายทอดของเขาออกมาค่อนข้างตรงตัว ถึงไม่อธิบายอะไรก็เหมือนกับทุกคนที่กล่าวมาก่อนหน้านี้แล้ว กราบทูลฝ่าบาทภาพวาดของกระหม่อมแสดงให้เห็นว่าทุกวันนี้ประชาชนแคว้นหมิงที่กระหม่อมได้เห็นและได้สัมผัส ฝ่าบาทนับว่าเป็นฮ่องเต้ที่ดีอยู่แล้ว ที่ทำให้ประชาชนของฝ่าบาทเป็นอย่างทุกวันนี้พะยะค่ะ เจ้าอิงวาแอบพยักหน้าให้กับตัวแทนแคว้นฉี ถึงภาพวาดจะดูเรียบง่ายแต่ประโยคนี้ทำให้ฮ่องเต้ประทับใจแน่นอน ดูพระพักตร์ฝ่าบาทกับองค์ไทเฮาก็รู้ว่าทั้งสองพระองค์มีความสุขมากแค่ไหน ลำดับถัดไปลำดับที่ห้าเป็นตัวแทนจากแคว้นจิ้นปรมาจารย์โจวเหวยเชิญ ภาพวาดที่ปรากฏขึ้นเป็นเมฆลอยอยู่บนท้องฟ้า มีใครบางคนในชุดฉลองพระองค์สีทองโบกสะบัดอยู่ยืนอยู่บนนั้นพร้อมกับวาดมือโปรยบางอย่างลงมาบนพื้นดิน นี่ก็เป็นอีกคนที่รู้เรื่องการลงสี แสดงว่าแคว้นอื่นเขามีการพัฒนาแล้ว เพราะเท่าที่สังเกตเหมือนจะเป็นสีน้ำมัน ไม่ใช่สีน้ำอย่างที่เจ้าอิงวาเอามา เขาว่าด้านหลังเป็นเหมือนพระราชวังที่มองเห็นอยู่ไกลๆมีภาพชุดฉลองพระองค์สีทองโบกสะบัดอยู่ เบื้องล่างมีผู้คนนั่งคุกเข่าในชุดสีดำอยู่เต็มไปหมด ภาพวาดที่ดูแปลกตากว่าใครทำให้คอนอดสงสัยไม่ได้ว่าปรมาจารย์ผู้นี้กำลังจะสื่อให้เห็นอะไร นี่หมายความว่าอย่างไรหรือ เป็นครั้งแรกที่ฮ่องเต้น้อยถามออกมาเอง ปรมาจารย์โจวเหวยยิ้มพร้อมกับตอบคำถามอย่างใจเย็น ฮ่องเต้ในสายตาของกระหม่อมคือผู้ที่สามารถดลบันดาลทุกอย่างที่นี่ เป็นความหวังเป็นพลังให้กับประชาชน พระองค์เปี่ยมไปด้วยพระบารมีทรงอำนาจเรียกฟ้าเรียกฝนได้ดั่งใจ เป็นผู้ที่ทำให้ผู้คนที่อยู่ในภาพวาดให้ความเคารพยกย่องเทิดทูนยอมตายถวายชีวิตเพื่อปกป้องพะยะค่ะราชครูกงยี่ถึงกับไอออกมาเบาๆนี่มันเป็นคำพูดประจบประแจงหน้าตายจริงๆฮ่องเต้น้อยก็ดูเหมือนจะรู้จึงแย้มสวนออกมาพร้อมกับส่งสัญญาณไปยังภาพถัดไป ลำดับถัดไปลำดับที่หกเป็นตัวแทนจากแคว้นถัง องค์ชายถังเย่เหลียงเชิญพะยะค่ะ ภาพวาดของถัวเย่เหลียงทำเอาหลายคนต้องมองเขาใหม่ หากไม่มีเจ้าอิงวาอยู่ที่นี่ยามนี้ชื่อเสียงของเขาคงเป็นที่รู้จักแล้วเจ้าอิงฮอวามองค์การวาดที่แปลกใหม่ที่สุดของคนในยุคนี้อย่างสนใจ นางสังเกตว่าเขาไม่ได้วาดจากพู่กันแต่วาดจากนิ้วมือ โดยใช้วิธีการกดลงในกระดาษจนเกิดเป็นภาพวาด เด็กคนนี้ช่างมีพรสวรรค์มากทีเดียว ภาพวาดที่ถูกยกขึ้นมาแสดงเป็นภาพมังกรที่คนในยุคนี้จะเปรียบเหมือนโอรสสวรรค์ เกล็ดของมังกรสีทองเงาเขาใช้วิธีนำนิ้วจุ่มลงบนสีกดจนเป็นรูปเป็นเกล็ดมังกรตลอดทั้งตัวด้วยน้ำหนักที่ใกล้เคียงกันทำให้ดูเนียนตามากยิ่งขึ้น มังกรทองมีดวงตาสีแดงสดกำลังอ้าปากกว้างพ่นไฟอย่างน่าเกรงขามเต็มพื้นที่หน้ากระดาษกระหม่อมวาดภาพมังกรออกมานั้นเป็นเพราะมังกรถือว่าเป็นเทพเจ้าในตำนานที่จะนำมาซึ่งอายุยืนยาว ความเจริญรุ่งเรืองโชคลาภวาสนาและจากสัญลักษณ์ของจักรพรรดิและอำนาจอันยิ่งใหญ่ของฮ่องเต้ มังกรเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ ความดีงามและอำนาจบารมีมังกรแสดงถึงพลังอำนาจและคุณงามความดี ความองอาจกล้าหาญความเป็นวีรบุรุษและความอุตสาหะพยายามความมีคุณธรรมอันสูงส่งและยิ่งใหญ่ดุจดั่งเทพเจ้า มังกรจะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคขวากหนามใดๆจนกว่าจะทำในสิ่งที่ต้องการได้สำเร็จ มีความขยันขันแข็งเด็ดขาดเฉลียวฉลาดมองโลกในแง่ดีนี่คือฮ่องเต้ที่ดีในสายตาของกระหม่อมพะยะค่ะ ถังเย่เหลียงกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นสมกับเป็นเชื้อพระวงศ์ ฮ่องเต้เต้น้อยพยักหน้าพร้อมกับเอ่ยชื่นชมออกมาว่าภาพวาดกับความหมายดี ลำดับสุดท้ายเป็นตัวแทนจากแคว้นหมิงปรมาจารย์เจ้าเชิญ เจ้าอิงวาค่อยๆก้าวออกมาคุกเข่าหน้าที่ประทับ เจ้าหน้าที่ก็ยกภาพวาดของนางขึ้นมา ภาพวาดที่เห็นเป็นภาพมือขนาดใหญ่เกือบกินพื้นที่ของภาพวาดทั้งสองข้างคว่ำอยู่ ด้านล่างเป็นภาพสองแบบที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ภาพแรกเป็นภาพความรุ่งโรจน์มีตำหนักงดงามที่ตกแต่งอย่างวิจิตรบรรจงสีทองเปล่งประกายยามต้องแสงอาทิตย์ ภาพคล้ายกับคนมีชีวิตสวมชุดข้าราชบริพารน้อยใหญ่มีใบหน้าเปื้อนยิ้มใบหน้าอิ่มเอิบแต่งกายงดงาม สวมเครื่องประดับเป็นประกายทั้งหญิงชาย แสดงให้เห็นถึงความสุขบ้านเรือนล้วนแต่มีขนาดใหญ่โตบ่าวไพร่ทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยในเรือน ตรงถนนที่มีร้านค้าอยู่สองฝากฝั่ง มีทหารในชุดเกราะกำลังเคลื่อนขบวนเดินเป็นแถวหน้าเกรงขาม มีกำแพงเมืองให้เห็นสุดลูกหูลูกตา บ่งบอกให้เห็นถึงความมั่นคงเป็นปึกแผ่นของแคว้นหมิง ส่วนอีกด้านหลังกำแพงสูงมีภาพราษฎรแคว้นหมิงกำลังขุดหาเผือกหามันด้วยใบหน้าสงบไม่มีความดีใจหรือเสียใจแสดงออกมา ทุกคนต่างทำมาหากินปกติชาวบ้านสวมชุดซี่จางมีร่องรอยการปะชุงอยู่หลายที่ ทุกคนนั่งกินข้าวที่มีผักดองกับแป้งทอดคนละชิ้น บางภาพเจ้าอิงวาวาดเป็นเรือนหลังเล็กผุพังมีภาพคนในครอบครัวที่อายุมากแล้วกำลังอุ้มลูกจูงหลานมาทำนา นี่เป็นเรื่องปกติที่นางเจอตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ ส่วนอีกด้านหลังกำแพงเมืองที่อยู่ฝั่งตรงข้ามมีภาพทหารที่นั่งดวงตาฉายแววเจ็บปวด มองเหม่อไปเบื้องหน้าโดยไร้ซึ่งจุดหมาย บางคนกอดสิ่งของในมือมีทั้งผ้าแพรผืนเล็ก บางคนมีหุ่นไม้ของเล่นทอดสายตาโหยหามองไปยังพื้นดินที่แห้งแล้งอย่างหมดอาลัย หลายคนช่วยกันฝังร่างสหายอย่างโดดเดี่ยว บรรยากาศในภาพดูหดหู่แทบจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง นี่นางกำลังจะต่อว่าใครหรือไม่ หลายคนต่างพากันเดาไปว่านางกำลังเปรียบเทียบว่าขุนนางร่ำรวยประชาชนเดือดร้อนหรือเปล่า ทำเช่นนี้ไม่กลัวว่าจะถูกคนเกลียดชังหรืออย่างไรกัน ไทเฮาเองก็มองมาอย่างไม่พอใจพระโอรสของพระนางยังนั่งบัลลังก์ได้ไม่มั่นคง สตรีผู้นี้กลับแสดงภาพวาดออกมาเช่นนี้ไม่ใช่จะตำหนิหรือว่าในรัชสมัยของฮ่องเต้หมิงหอย่งเสียนอเอาใจขุนนางและทอดทิ้งราษฎรให้เผชิญความลำบากเช่นนี้ เจิ้งหยางทราบคำอธิบายจากปรมาจารย์เจ้าว่าภาพที่วาดขึ้นมันแสดงถึงฮ่องเต้ที่ดีอย่างไร การเป็นฮ่องเต้ที่ดีหรือไม่ไม่ใช่ใครจะตอบแทนพระองค์ได้นอกจากพระองค์เองเพคะ ภาพทุกภาพที่หม่อมฉันวาดมันมีความหมายในตัวของมันอยู่แล้วว่าทุกการกระทำมันมีผลกระทบทั้งหมด พระองค์ต้องเป็นฝ่ายเลือกว่าจะสร้างแคว้นหมิงที่อยู่ในมือของพระองค์อย่างไร จะเป็นภาพความรุ่งเรืองของแคว้นก็ดี ภาพความลำบากขึ้นราษฎรและทหารนับว่าเป็นผลกระทบทหารปกป้องแคว้นต้องแลกมาด้วยการทอดทิ้งบ้านและคนในครอบครัวเพื่อทำหน้าที่ก็เป็นความจริง ชาวบ้านที่เหมือนว่าจะทุกข์ร้อนลำบากแต่ถ้าหากไปถามพวกเขา เขาคงจะตอบเหมือนกันว่าพวกเขาเคยชินกับสภาพนี้มาตลอดชีวิตอยู่แล้ว ขุนนางร่ำรวยมีอำนาจก็ไม่ผิดเพราะมันมีมานานแล้วพวกเขามีทั้งโอกาสและความสามารถก็ว่ากันไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นทหารชาวนาพ่อค้าขุนนางล้วนแต่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน รบกวนช่วยกลับภาพขึ้นมาอีกด้านด้วยเจ้าค่ะ พอภาพถูกพลิกกลับมาอีกด้านหลายคนถึงกับส่งเสียงร้องออกมาทันที นางทำได้อย่างไรทำให้ภาพที่เห็นกลายเป็นอีกอย่างไปเลย ภาพที่ถูกพลิกกลับด้านเป็นภาพการใช้แสงกระทบให้เกิดภาพมิติเชิงซ้อน มีภาพของใบหน้าเลือนลางไม่เห็นพระพักตร์ชัดเจนแต่สามารถมองเห็นดวงตากับรอยยิ้มอันอ่อนโยน แสดงท่าทางกำลังใช้สองมือประคองภาพทุกอย่าง อย่างทนุถนอม ขอเพียงฮ่องเต้ที่ดีในสายตาของหม่อมฉัน และทุกคนมองได้เห็นภาพนี้แล้วอย่าทอดทิ้งพวกเขาก็พอ ให้พวกเขามีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะไม่ต้องกังวลเรื่องปากท้อง เพราะที่สุดแล้วราษฎรก็คือพื้นฐานของแคว้น หากไม่มีราษฎรแล้วไซไม่ว่าจะความแข็งแกร่งที่ต้องการ แรงงานที่สนับสนุนเสบียงอาหารที่หล่อเลี้ยงคนในแคว้น ผู้ผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์การซื้อขายแลกเปลี่ยนภาษีจากพ่อค้าประชาชนก็เกิดขึ้นมาเพราะพวกเขาทั้งหมด ส่วนจะทำอย่างไรนั้นหม่อมฉันเชื่อว่าพระองค์คงจะรู้ดีอยู่แล้ว ไม่เช่นนั้นพระองค์คงยกกติกานี้ขึ้นมาถาม จริงไหมเพคะ เจ้าอิงวาตอบด้วยน้ำเสียงกังวานใส ไม่มีประหม่าหรือไม่แน่ใจเลยสักนิด แต่ทำเอาคนที่จะขอเป็นลูกศิษย์หลายคนต่างใจหายใจคว่ำ ไม่นึกว่านางจะเอ่ยตรงไปตรงมาเช่นนี้ อีกทั้งยังต่อหน้าพระพักตร์ของฝ่าบาท ถึงแม้ว่าพระองค์จะมีพระชนมายุไม่เยอะ แต่ก็ดูถูกไม่ได้เพราะพระองค์ถูกสั่งสอนมาจากราชครูกงยี่และอดีตฮ่องเต้ที่มีพระปรีชาสามารถ พวกเขาไม่รู้ว่าฮ่องเต้น้อยจะตอบกลับว่าอย่างไร เป็นความจริงปรมาจารย์เจ้าพูดเหมือนท่านราชครู เจิ้นเองก็นับว่าได้เปิดหูเปิดตาได้เห็นมุมมองใหม่ บอกตามตรงภาพชาวบ้านเป็นเช่นนี้เจิ้นไม่เคยเห็นมาก่อน นี่เป็นภาพของชาวบ้านจริงๆใช่หรือไม่ เป็นเรื่องปกติที่บรรดาองค์ชายองค์หญิงจะถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีในราชวัง ทุกอย่างถูกเตรียมพร้อมหมดแล้ว หากจะเดินทางก็มีคนจัดเตรียมป้องกันพื้นที่โดยรอบพื้นที่ที่พระองค์จะเสด็จไป จึงไม่แปลกที่ภาพเหล่านี้จะไม่เคยเห็น เพราะจิตรกรส่วนมากจะไม่กล้าวาดภาพความเป็นจริงออกมา เพราะกลัวจะเกิดผลกระทบนางเองก็ต้องการทดลองดูเพราะจากที่ได้เห็นฮ่องเต้น้อย และได้พูดคุยกับไปเฟยหลงมาบ้างแล้วลางสังหรณ์ของนางเชื่อว่าฮ่องเต้น้อยมีความตั้งใจที่จะทำงานเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง พระองค์ไม่ใช่เด็กที่ถูกเลี้ยงดูเอาอกเอาใจอย่างเดียว แต่ถูกสั่งสอนอบรมให้เป็นกษัตริย์มาตั้งแต่เด็ก นางจึงถือโอกาสนี้แสดงภาพให้พระองค์ได้เห็นมุมมองอื่นที่ไม่เคยคิดว่าจะมีเท่านั้น เพคะที่หมู่บ้านที่หม่อมฉันอยู่ก็เป็นเช่นนี้ แต่ที่อื่นหม่อมฉันคิดว่าน่าจะไม่แตกต่างกันเพคะ เจิ้นมองเห็นแล้ว ฮ่องเต้หมิงหอย่งเสียนอพยักหน้าแย้มสวน นึกชอบปรมาจารย์เจ้าผู้นี้มากขึ้นที่มีความกล้ามากกว่าบุรุษเสียอีก หากมีโอกาสพระองค์อยากไปเห็นและสัมผัสด้วยตาของตัวเอง เพราะที่ผ่านมาทุกคนเอาแต่ชื่นชมประจบประแจง ไม่เคยมีใครพูดถึงความลำบากของประชาชนให้ฟังเลยสักครั้ง หรืออาจเป็นเพราะพระองค์ยังเด็กอยู่เช่นนั้นหรือ เจ้าอิงวาถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์ นางต้องการเป็นศิลปินที่เคยเห็นในอดีต ที่เขามีความกล้าที่จะวาดภาพที่อาจไม่ถูกใจใคร แต่ในสายตาของนางคือพวกเขากล้าหาญมากที่จะถ่ายทอดความเป็นจริงออกมาให้คนรุ่นหลังได้เห็น นับว่าใช้งานศิลปะถ่ายทอดออกมาได้ตรงจุดที่สุด และนางถือว่าได้ทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงให้ชาวบ้านอีกทางหนึ่งด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากฟังนิยายเสียงจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการฟังนิยายค่ะ